เคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่เกมจากตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานเช่นเคยวันนี้อยู่ที่เซิร์ฟจีนนะครับผมจะพามาดูความโหดของน้องเชียนเล่นเสียระดับ SP นะครับผมก็ ใส่กระดูกวิญญาณนะครับให้ดูกระดูกก่อนกระดูกก็เป็นสายนี้นะ เอ่อ ตามจริงเขาแนะนำเป็นลิงนะครับแต่ว่าผมใส่อันนี้เนาะเพราะว่าผมเห็น top เซิร์ฟเขาใส่กันนะครับแล้วก็วงแหวนเนี่ยเป็นแค่ระดับพันปีนะไม่ถึงหมื่นปีนะครับ ทีมผมตอนนี้ก็พลัง หกหมื่นห้าพัน ในทีมก็จะมีเสี่ยวไปมีถังซานย่ามีน้องหกปีกมีเอ้อหลงมีเจียงจูแล้วก็มีหนิวเกานะครับ ในส่วนของวันนี้เป็นวันที่สองนะครับวันที่สองของการเล่นเนาะ เมื่อคืนผมก็นั่งรี ไอ ดี นะครับผมจะพามา เล่น นี่เลยเคลียร์ ในส่วนของด่านบททดสอบถังซานย่ากันนะเออไม่รู้ไหวหรือเปล่านะ พลังทีมแนะนำเนี่ยแปดหมื่นนะครับ ก็ห่างสองหมื่น ถือว่าห่างห่างไม่มาก ผมแนะนำเลยนะเสี่ยวไปเนี่ยต้องต้องมีติดทีมนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะว่าทำไมถึงต้องมีติดทีมไว้ อ่ะดูนะครับ เสี่ยวไปนะตี ปึกปึกเห็นไหม เขาจะมีตัวตีตามหนึ่งตัวนะครับก็คือตัวที่ damage สูงที่สุดของเราเนี่ยจะตีตามเสี่ยวไปนะครับ ปึกปึกโอ้โหดู ยังแรงโอ้โหโดน โดนพันธนาการของ ถังซานย่านะครับ ไหวปะเนี่ย อุตส่าห์เก็บอันนิ่งไปแล้วด้วย อ่าแล้วก็มีการ เอ่อล้างซีซีนะครับเห็นไหม ได้ตีต่อเนื่องนะครับเสี่ยวไปใช้ skill แล้วก็จะมีตัวออกไปตีตามหนึ่งตัวแล้วก็ passive ของน้องหกปีกเนี่ย เขาจะใช้ skill ทักษะวิญญาณที่หนึ่งตีอีกทีหนึ่งนะเป็นไง easy โอ้โหบอกเลยครับ easy เลย สำหรับคนที่ถามว่าตัวนี้ เก่งยังไงเนาะดียังไงนะครับก็ตามนี้เลยครับผมโอ้โหถ้าใส่ของสุดนะเดี๋ยวผมก็ต้องเอากระดูกวิญญาณเฉพาะด้วยนะ อ่าผ่านแล้วนะครับ ผมว่าเสี่ยวอู่ก็น่าจะผ่านนะแต่ว่าผมยังไม่เล่น ยังไม่ได้เล่นนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกาชากันดีกว่าทุกคนไหนๆก็ได้มาแล้วสิบใบนะ ไปสุ่มกันเลยกาชา สุ่มเป็นวงแหวนแสนปีนะครับต้อง เวลห้าสิบเวลห้าสิบหกก่อนถึงจะใส่ได้นะครับต้องขออภัยด้วยยังไม่ได้นอนเลย ก็ นอนไปนิดเดียวเอง ไป ติดมากเลยครับตอนนี้ <laughs> โหน้องหกปีแบบเริ่มต้นเซิร์ฟใหม่นะถือว่าเป็นตัวที่ โอ พี มากๆเลยนะถือว่าแบกทีมได้ แล้วก็เล่นสนุกเลยนะสนุกกว่าทางเฉินอีกอะ โอ้โหฟ้าล้วนเกินไป ตู้นี้ค่อนข้างเกลือนะ เกลือจัดเลย โอเค ได้กระดูกส่วนหัวสามดาวมา หัวสามดาวผมก็ใส่อยู่นะ ผมก็ใส่หัวสามดาวอยู่นะ อันนี้ต้องเก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เอาไว้ใส่ให้กับตัวอื่น เฮ้ย หรือว่าใส่สายความไวไปเลยดีกว่า สายความไวเออหลงผม หรือว่า support ดี <laughs> ใจอยากใส่ให้กับเสี่ยวไปนะครับ แต่ว่าเออหลงก็ตัวแบกอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวขอไปคิดก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าตัวผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งหลายตัวนะ แล้วก็มีถังห้าวก็มีนะ มังกรสมุทรอ้วนไฟถังห้าว โอ้โห ถังเย่หัวก็มี ถือว่าตัวอื่นออกง่ายนะ ตัวแบบตัวแร่ๆออกง่ายแต่ว่า เชนเนเซียเนี่ยไม่ออกเลย <laughs> เชนเนเซียผมได้จากการที่เปิดสุ่ม เอส อาร์ ถึง เอส พี นะ เก้าสิบ ครั้งเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากมาเล่นเซิร์ฟไต้หวันก็มาเล่นได้ครับผม ถึงจะเล่นช้ากว่าเขาวันหนึ่งก็ถ้าสุ่มได้หกปีก็ถือว่าคุ้มนะครับ หรือว่าใครจะรอเซิร์ฟใหม่นะครับ รอเซิร์ฟใหม่แล้วก็ไปเล่นเซิร์ฟใหม่นะ ก็รอได้นะครับ เพราะว่าตู้หกปีกเนี่ยเพิ่งเข้ามาวันนี้วันที่สองยังมีเวลาให้เรามาเล่นอยู่นะครับ ถ้าใครเบื่อทั้งเฉิน แต่ว่าถังเฉินเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็นสายที่ตีเก็บคะแนนได้ดีมากๆเลยผม ตอนนี้ใส่สายถูกแล้ว ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะที่แนะนำกันมาเนาะ สองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับผมในการที่เราเอาไปตีกระดูกนะครับ ก็กดทักษะวิญญาณที่สี่ไปก่อนเลย ตี mark ตัวหนึ่งไว้นะครับ ตัวที่แบบโดนถังเฉินฟันทีแรกอะ mark ไว้ก่อนเลย แล้วก็ตีไปปุ๊บ ทีนี้ก็ยิงพายุเข็มรัวๆนะครับผมก็คะแนนเนี่ยขึ้นขึ้นรัวๆเลยวันนี้ผมก็ตีล่ากระดูกเนาะถือว่าทำคะแนนได้ดีนะครับ มันก็เล่นสนุกคนละแบบเนาะโอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ